มีภรรยาคู่หนึ่งที่รักกันมากมาก ซึ่งสามีของเขานั้นชอบในการชนไก่
อ่า
เอาเลยเอาเลย
เฮ้ยเฮ้ยบักเชียงพอดีกูมีไก่อยู่บ้านกู กูบ่มีหยังเฮ็ดกูเลยว่าสิเอาไก่มาตีมึง
อ่า
กูเดิมพันจากสามร้อยพ่อยกเดียว เดี๋ยวไก่มึงได้ต้ม แค่สามลงสามร้อยกูเดิมเลยพันหนึ่ง
อ่า
มาตีกันเลยมะ
ไปแซ่มันนี่
ก็ยืนตัวนี่
ไปแซ่
ยืนเบิ้ง
มา
เอาตีเลยไกลน่ะ
นี่นี่
อ๋อประกาย
เอาเข้าไป เอาเข้าไปปากมันเตะบังหูมันเตะบังหูมันเออทำมันนอนให้เขาไปล่ะ
ตีศอก
โอ๊ยบังหูแตกเป็นไหนบังหูแตกเลยวะ
เดี๋ยวเจอถ้วยครูมาขึ้นเนี่ยบ่ได้รับได้นอน
เอามันขึ้นเอามันขึ้นดูหลังเออโตะบังหูอีกหูฉีกเลยมึงโตะอีกครับ
ตายไหมบิ๊กตายไหมบิ๊ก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 ตายไหมบิ๊กบิ๊กตาย
ในขณะที่สามีของเขากำลังชนไก่อยู่นั้น
ใกล้ตาย
ภรรยาของเขาก็ปวด้ท้องที่จะคลอดลูกคนเล็ก
โอ บ่ได้ ไก่ตายบักขนมเลยเป็นผู้ไปต้ม อืม
โอ้
เลยกลายเป็นนายขนมต้ม
ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย
โอ้บ่ออกหรอกครับมันเจ็บจังสันผู้ว่า
โอ้
บ่เป็นตาออกกันนะ
ย โอ้ย แม่แม่เจ้าเป็นหยัง แม่ไก่สิคลอดน้องแล้ว
แล้ว
หนูไปเอิ้นหมอมาให้แม่แน่
โอ้
หมอ หมอ แม่ข่อยสิคลอดแล้วไปเบิ่งแม่ข่อยแน่ป้าป้าแม่เจ้าอยู่ไสพาข่อยไปแน่อยู่นี่อยู่นี่
อันแม่ไปออกพุ่นอ่ะไปออกมองกลางประท่ามพุ่นเออเอาออกเลย ดึงให้มันถือได้จะถือสินเด้อนั่น
เบงเบงอืดอืด
มันดึงถือสินนั่นแล้วเลยเด้อนั่นเออได้ออกแท้ ออกมาเป็นบางนี่ทีละนี่ป้าดออกมาแล้วไงเลย เป็นตะเป็นตะเลี่ยงเยอะเป็นตะเลี่ยงเยอะคันออกมาแล้วไงปะเนี่ยออกมาเขาพอนึงเลยตัวนี้
เวลาต่อมาแม่คูดแม่คลอดลูกแล้วได้ลูกชาย
อ่ะ
แต่ไม่รู้ว่าจะตั้งชื่อลูกว่าอะไร จึงไปให้หลวงปู่ทองจันทร์ตั้งให้
อ๋อหลวงปู่นี่เป็นพ่อมันแมันบ่ที่ ป้าดหัวก็ออกเมื่อแรกก็ทุกข์ยากปานนี้ล่ะเฮ็ดจังไดอยู่ฮะสามมื้อเนาะไปอุ้มมาใหม่อุ้มมาใหม่อย่าฟ้าเอามาลงอย่าฟ้าเอามาลงอย่าฟ้าเอามาลง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าให้หลวงพ่อนั่งกันเอาอุ้มมันมาไหมโอ้ย โอ้ยดึงมันเข้าไฟพุ่นโอ้หลวงปู่เสี่ยงสิสิ
นมัสการครับหลวงพ่อ
ปะโท
พอดีเมียผมบอกลูกผมเลย ว่าสิให้หลวงพ่อมาตั้งชื่อให้ไหมครับ
บักน้อยๆนี่มันซื้อหยังล่ะ โอ้มัน
เอามารู้จักที่ว่าให้ตั้งให้เรือ
มันเกิดปีหยังล่ะ
เกิดปีไก่
ปีมาเมียครับ
วันหยัง
โอ้
วันอังคารครับ
เวลา
สิบห้าสิบห้านาฬิกาศูนย์ศูนย์นครับ
โอ้ลูกตากะรอ
อ๋อ
ปากกะแป
อ่า อ่า
เกิดวันอังคารพร้อม
ซื้อบอกแมบ
ปีมะเมียพร้อมหลวงพ่อสิตั้งซื้อมันว่าขนมต้ม
บอกแมบ โอ้ขนมต้ม
ขอพูดเลยแล้วครับ
อย่าเฝ้าไป อย่าเฝ้าไป
อ่า ที่ไปที่มาคือตั้งว่าขนมต้มแล้วหลวงพ่ออ่าเปิดออกที่ได้หยังให้มันบวชรถที่เกิดมาสามมือโอ้ยก็เงินพดเว้ย
หลวงพ่อมีผ้าเลี้ยงศักดิ์สิทธิ์ไว้ให้มัน
เออ
ผ้าเลี้ยงนี่
ห้ามซัก
มันสิคุ้มครองมันไว้ตลอดชีวิตเลย
อ่า
ครับครับ
ห้ามซัก มันที่เก่า
นมัสการครับหลวงพ่อ
ถ้ามันสิไปใส่เอาผูกแอวมันไว้เด้อ
เออ ที่
ครับ
วันถ้ามันจะไปใส่ให้ส่งค่ารถมัน อย่ามันบ่หอด เอาฉากต่อไป
หลังจากที่ทานข้าวเสร็จแล้ว
โอ้ เอามันไปโพดขึ้นนั่งสิบสองรถคู่ว่ะเอามาล่ำข้างเทิงกับค่อยเด้อ
เมื่อพ่อและแม่ได้ชื่อลูกของเขาแล้ว
อันย่างสิ้นแล้วก็ความลงมาทางล่าง
พวกเขาก็กลับบ้านมารับประทานอาหารที่บ้าน
บ่เส้นได้เห็นหน้าอยู่ได้เจ้าภาพ
ถอดก็ได้ ถอดจั่งคือ ถอดเลย
ด็อกเตอร์อยู่ใจบ่มื้อนี้ออกไปแล้วติโอ้สิได้ใช้หนี้กันได้นี่ เอามันตั้งไว้นั่นรถบ่ต้องอุ้มมันดอก
ไปเอาผ้าถาด
ปาดแม่แนวกินเป็นตาแซ่บแท้ มือเนี่ยตกเด้อจ้าจ้า
เอ้าคือเลี้ยงควาย
เดี๋ยวพ่อสิพาขนมต้มไปหาหลวงพ่ออยู่วัดเด้อ
เออ
แล้วแม่กับลูกสิไปเก็บเห็ดจ้าจ้า
เก็บเห็นมารับจ้าง หลวงพ่อเลยรับบทหนักก็โมแม่นทั้งแบกจอบทั้งแบกเก้าอี้
หลังจากที่ทานข้าวเสร็จแล้ว พ่อก็พาลูกไปฝากกับหลวงตา
อืมหลวงตาวันนี้พระนางเสียเนาะพระนางอาชนะเนาะนางเก้าอี้
เมื่อย
พยายามตลอดเวลาพร้อมที่ออกเดินทาง
เมื่อยเหรอ
มาหาหลวงตานี่มีหยังบ่ล่ะ
พอดีอั่นแม่ผมไปเก็บเห็ดอยู่ อยู่ในป่ากับลูกครับ
อ่า
ผมเลยว่าสิมาฝากลูกไว้กับหลวงตาครับ
สิมาหามันมื้อใดล่ะ
มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ครับ
โอ้
บ่เป็นหยังดอกเรื่องส่ำนี้สบายมากมาก
หลวงตาก็สิฝึกวิทยายุทธหนักเลยล่ะเนี่ย
ครับ
อันดับแรกก็ต้มมาม่าก็ละอ่าอ่าหลวงตา นี่เห็นบ่รับบทหนักก็หมูยังว่าหลวงตา
และเด็กๆในหมู่บ้านก็พากันไปเล่นน้ำที่ริมคลองหลังหมู่บ้าน
โอ้
ในขณะที่เด็กๆกำลังเล่นอย่างสนุกสนานอยู่นั้น เด็กๆได้พบกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน
พระพม่าบุกเลยพม่าบุก โอ้ นี่นี่เฟ้งเฟ้งเฟ้งเอาเอาเอาได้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 
เด็กๆก็ได้พบกับกลุ่มพม่ากลุ่มใหญ่ที่มาจากประเทศเมียนมา
โอ้ยสมัยนี้เป็นประเทศพม่าเลยโอ้ยผมเป็นตาญานหรอกมันเป็นบ้า
เอาแต่